อ่านเบิ้งอ่านเบิ้ง
ว่านี่กูก็ได้เห็นเลยเนี่ยพอดีมาผีกันเลยมาหายพญาซานเมืองก่อนเลย
มาใส่หัว
พญานาคก็เห็นอยู่ในคลิปแล้ว
ก็ว่าคักทั้งของจริงอะเนาะ
โอ้แมนสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นตาเห็นบ่ทอมือข้าม
เอาข้ามแล้วข้ามแล้วบอกข้ามแล้วบอก
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
โอ้ย
ดีใจไหมตา
ดีใจด้วยแสดงความดีใจด้วยนะ แสดงความ
ดีใจกับป้าด้วยนะคะ
เบิ้ง
เอาแล้วค่ะ
เอาถอดแว่นตา
ถอดแว่นใส่เนาะ
นี่ใส่เบิ้งที่หลังดอกซื้อน่ะ
ตายแล้วเขาไหวเบิ้งส่วง
แม่นบอก
เบิ้งที่หลังว่าจะ
เอาไว้ให้ตื่นเต้น
เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆพอจะพ่นบอกว่าบอกได้ไหมไม่ดี
เออ เออ
เป็นของใครบอกได้เนาะ
เออ
บอกได้เหรออย่าเพิ่งบอก
อย่าเพิ่งบอกเลยค่ะป้า
FC ของเรารู้แหละ
เออ
เพราะว่าลุงเป็นคนรักเมีย
เอ๊
แค่นี้ก็รู้
แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ
รับบ้าแล้วคุณ
รับป้าแล้วคุณ
รับ
รักอยู่บ่อยพี่ไปพี่พี่
เหนื่อยลุงเหนื่อย
นายนอนนายนอน
นายนอนนายนอน
เหนื่อย
ก็
ก็เลยพักก่อน
เอามาให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าตรงนี้จริงๆมันเป็นที่เรารู้หมดเลยแหละว่าเป็นที่ป่าไม้ที่อุทยานที่เราอยู่แล้วก็ไม่มีโฉนดกันไง
ค่ะ
เราก็ถือว่าไปอยู่ตรงโน้นแล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่เรามีโฉนดแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะสนับสนุนนะ ทั้งสินค้าแล้วก็ทั้งดูคลิปให้ทั้งอะไรให้จนเรามี พอแบบอาจจะมีหยิบยืมบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะต่อเติมกันไปนะออกคือของเราไม่พอแล้วก็หยิบยืมไปอะไรไปให้มันพอกับตรงนี้ แล้วก็ทุ่มเทกับที่ตรงนี้มากๆเลย
น้อย
เขาเรียกว่า
แต่ไปอยู่วังเยี่ยม
ใช่
คลิปไม่ปังคลิปไม่ขึ้น
เหมือนกัน
เหตุผล
เนาะตาเนาะเนาะ
เหตุผลเดียว
เหตุผลยังอยู่บางเยี่ยม
คลิปไม่ขึ้น
ปังตายแล้วอยู่คนเดียวคลิปไม่ปัง
พ่อหายไปอยู่กับโอ้ยขึ้นหอดคนอยู่เพื่อนดีเพราะว่าเลย
เนาะ
ไอ้เขาบอกว่ายังก่อน
ทำไงดีเนาะ
บ่ได้อยู่ใกล้เห็นหลังคาเพื่อนกันยังดีอะนะขี่รถไกลไปไกลมาก
ว่าอย่าเบิ่งคลิปผู้อื่นได้คลิปอยู่หันว่าบ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่ได้อิจฉาเด้บ่ได้อิจฉาเด้ บ่เบิ่งบ่ได้อิจฉาเด้
ก็นี่แหละ มันเป็นความทุ่มเทเป็นก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะคะที่ช่วยกันขายผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนทั้งครีมทั้งเซรั่มทั้งเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าซีบัคทอนพัสเป็นที่เป็นผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแต๋นนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่าง
ก็ขอบคุณ FC นะครับที่เป็นห่วงลุงพลป้าแตนนะครับ เมื่อวานบางคนก็ร้องไห้ดีใจป้าแตนได้โฉนด
ครับ
คุณแดงร้องไห้เลยดีใจแทน
เหมือนบางคนอาจจะแบบว่าเห็นเราประมาณว่า บางคนก็อาจจะบอกว่า แค่เป็นโฉนดหรือเป็นอะไรก็ตามประมาณนี้นะคะ แต่ว่า
เข้าไป
แต่ว่า สำหรับเรามันยิ่งใหญ่มากค่ะทุกคนสำหรับเรามันยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่มากจริงๆ เพราะว่า
เขาได้มีร้อยไร่พันไร่ก็ตามเราได้แค่นี้เราก็ภูมิใจ
สุดยอดมากสุดยอดแล้วนะสุดยอดแล้วเดี๋ยว ก็
ภูมิใจกับป้านะจ๊ะ
ต่อไปเราก็จะได้เป็นเจ้าของสวนยาง
โอ้ยอีกแล้ว
ถามคนกินยางอีกแล้ว
อีกแล้ว
เต็มละพันวาน
อีก
ดีใจกับป้าแตนลุงพลค่ะ
ก็มีบ้านเลยเนาะบ้านก็มีแล้ว
บ้านกับบ้านผู้เจ้า
สบายมากเลย
กินยางแล้วเนาะตา
แล้วก็ได้งานอีกงานหนึ่งนะ
อะไรคะ
จะได้มีเงินเดือนเด้อ
โอ้โห
มีเงินเดือนเด้อเดี๋ยวก็ตามมาทีหลัง
มีเงินเดือน
เพิ่นเป็นอะไรนะเขาแต่งตั้งให้เป็นอะไรนะ
เป็นอะไรคะ
รปภ
ก็สิถามเอาฮอดลูกก็เอาให้ลูกเชื่อเป็นหยังล่ะอยู่ซื่อๆก็สิได้
เอายังไง
เอาก็อยู่ซื่อๆกับนอกพ่อก็อยู่นี่
พ่อก็ยังมีอยากได้เงิน
โอ้ยสิเอาทุกอย่าง
โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวก็ให้พ่อได้ดูว่า
จ้าคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ก็คือแกก็เป็นห่วงเลยว่าเราโดนอะไรมาเยอะมากมาย ก็ไม่จบไม่สิ้น แต่ว่าวันนี้เราก็ได้มีส่วนที่มันถูกต้องในหนึ่งส่วนอย่างน้อยๆนะตามความรู้สึกของเราเนาะ หลายคนข้างนอกอาจจะเห็นว่าเราทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ เราก็ถือว่ารอบนี้เราเริ่มต้นใหม่ที่มันดีๆและถูกต้อง
ถูกต้องทั้งหมด
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแหละ
จ้า
ก็ บางทีคนที่ไม่มีโซเชียลไม่มีสื่ออะไรเงี้ยเขาก็ทำกันได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราอ่ะเราโดยเฉพาะไงเรามันแบบ อะไรก็นั่น
อยู่ในเป้าสายตาตลอด
เราก็ทำอะไรมันถูกต้อง
ว่าจะแชร์ความสุขไว้ให้ลูกอยู่เมื่อคืนเมื่อเช้าเนาะ
ย่ำลูกเม่นมากไม่ไรสดมาอ่านได้ ถ้าช่องลุงพลป้าแตนเม่นมาไม่ค่อยอ่านนะแต่ช่องมนโอมเม่นมานี่อ่าน จะได้พอไหม
จะแย่ดอก
คิดถึงหลาน
คนชอบแกล้งกันเนาะคนชอบแกล้งกันเนาะเป็นอย่างนี้เนาะ
ตาเนาะเราเศร้าเนาะตาเราเห็นบทตามองแม่งอยู่เศร้าทั้งนั้นตาเนาะไม่ได้ไปกับเขาเนาะตาเนาะ
ไม่เป็นไรนะ
อยู่ไหนก็มีความสุข
เศร้าแค่ตานะเศร้าแค่ตานะใจมันยังสดชื่นเนาะเศร้าแค่ตานะ
โอ้ยคือ
เจ้าก็สิยากยังแต่ละมือแต่ละก็ให้คอนเทนต์ตีกันเลย
ตีกันเหรอตีกันไปยังซ่านดี
มื้อนี้คู่นี่มื้อนี้คู่นี่คู่นี่คู่นี่
เอาซ่านเลยบ่
แต่ตัว
คู่ไหนโอ้ยบอกคอนเทนต์ดีเนาะ
ต่อไปนี่สิมีคอนเทนต์อันตีกันผู้ใดก็ว่าแพงป้าแตนลุงพลเหรอกูแพงก่อนมึงคือแพงน้ำหลัง
โอ้ยแม่สั่นอยู่
โอ้สนุกสนานกันนะคะ
ไปแล้ว
ตาไม่ไปแอบดูกับป้าก่อนเหรอในห้องน่ะ
แอบดูก่อนไหม
แอบดูข้างหลังก่อนไหม
มาแอบดู
สองคน
แอบดูแอบดู
จะได้ไม่จับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก็เป็นคลิปที่ ป้าแต๋น นำเอาโฉนดมาให้กับตาชาญได้ ดูนะครับว่าได้รับโฉนดนะครับ แล้วก็ตาชาญก็แสดงความยินดีนะครับโอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
มีเวลายังมีเวลา